สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับเพื่อนๆเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ได้รับความร่วมมือด้านความปลอดภัยไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะตั้งแต่ระดับคนงานตั้งแต่ระดับหัวหน้างาน วิศวกรโครงการหรือว่าแม้แต่เจ้านายของเราเองนะครับเป็น site manager project manager อะไรประมาณนี้นะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยมักจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ พอเขาไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะงานด้านความปลอดภัยเนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปไม่ได้ใช่ไหมครับติดขัดไปหมดอะนะคนงานก็ไม่ปฏิบัติตามหัวหน้างานก็ไม่ทำหน้าที่ของตนเองผู้ควบคุมงานก็ไม่ทำหน้าที่ของตนเองนะ site manager หรือ project manager ก็ไม่ได้สนใจที่จะเข้ามาควบคุมกำกับดูแลตามหน้าที่ของจป.บริหารทีนี้เราในฐานะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเนี่ยนะครับเราจะทำยังไง นะเพื่อที่จะได้รับความร่วมมือจากบุคคลเหล่านี้ทุกฝ่าย นะครับวิธีที่ผมใช้ก็คือนะเราพยายามจะไม่บังคับใคร นะครับเราจะไม่บังคับใครนะ บางคนบอกว่าการบังคับก็เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งมันดีครับมันก็ดีแต่ว่า มันไม่ได้ผลในระยะยาวการบังคับเนี่ย มันได้ผลในระยะสั้นนะครับบางทีเราอาจจะมีบทลงโทษที่รุนแรงใช่ไหมครับเช่นเห็นใครที่ทำผิดระเบียบด้านความปลอดภัยไม่สวมหมวกนิรภัยเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างก็ reject ออกจากพื้นที่อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเนื่องจากว่าใครที่ฝ่าฝืนเราก็ต้อง reject ออกไปใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถามว่า ในระยะยาวมันได้ผลไหมมันไม่ได้ผลเนาะถ้าเรา reject คนออกจากพื้นที่เนี่ย ปัญหามันก็จะตามมาอีกหนึ่งแหละมันไม่มีคนทำงานขาดคนทำงานนะ บางที่นะอาจจะเป็นช่างฝีมือนะถูก reject ออกไปอ้าวแล้วใครจะมาทำงานณจุดนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราลงโทษเขาได้นะครับเราลงโทษเขาได้แต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเขาไม่ได้เช่นพฤติกรรมเสี่ยงเป็นต้นนะครับเช่นอาจจะทำทัณฑ์บนไว้ให้หนังสือเตือนไว้แต่ถามว่าพฤติกรรมเขายังอยู่ไหมครับ พฤติกรรมเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะเขาก็ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมนะนี่เทคนิคที่ผมใช้นะครับเราเป็นจปเทคนิคเนาะเราต้องมีเทคนิคเยอะๆนะครับเทคนิคที่ผมใช้ในการขอความร่วมมือนะครับแล้วค่อนข้างที่จะได้ผลผมไม่ได้บอกว่าได้ผล 100% นะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อนข้างที่จะได้ผลเลยทีเดียวนะครับต้องใช้ระยะเวลานิดนึงก็คือ ตามธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ไม่ชอบถูกการบังคับ ไม่ชอบได้รับคำสั่ง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องบังคับเขา เราก็ไม่ต้องไปสั่งเขา นะห้ามนู่นห้ามนี่อย่างโน้นอย่างนี้อันนี้ให้มันอยู่ในตัวหนังสือก็พอ อยู่ในตัวหนังสือคืออะไรครับอยู่ในคู่มือความปลอดภัย Work in Procedure นะหรืออะไรก็แล้วแต่เอกสารระบบ พวกเนี้ย มันมีอยู่ในเอกสารมีอยู่ในตัวหนังสืออยู่แล้วเราก็แค่เอามาสื่อสารให้เขารู้ว่าอ่ะมันมีข้อบังคับอย่างนี้นะอย่างนี้นะแต่ทีนี้เวลาเราไปสื่อสารกับบุคคลเหล่านี้นะครับตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเนี่ยเราดีอย่างหนึ่งนะเราได้คุยกับทุกคนเลยตั้งแต่รปภ.แม่บ้านนะคนงานยันจนถึงผู้จัดการโรงงานเราคุยได้หมด นะครับผู้จัดการไซต์เราคุยได้หมดเนาะ นี่เวลาเราไปคุยกับบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนก็แล้วแต่นะกาลเทศะไหนก็แล้วแต่นะครับเวทีไหนก็แล้วแต่ นะครับให้เราคุยว่า ประมาณว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำเรื่องความปลอดภัยและเขาจะเสียประโยชน์หรือได้รับผลไม่ดีอย่างไรถ้าหากเขาไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับอีกนั่นแหละธรรมชาติของมนุษย์ก็คือมนุษย์ชอบอะไรที่เป็นประโยชน์กับตนเอง นะเขาจะสนใจเขาจะตั้งใจฟัง นะเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองที่รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับเขาที่รู้สึกว่าเขาจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งนั้นในทางตรงกันข้ามอันไหนที่เขาคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขา ไม่ได้รับประโยชน์กับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเขาจะไม่สนใจ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโจทย์ของเรานะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็แล้วแต่เนาะเทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพเป็นโจทย์ของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเรานะครับว่าเราจะทำอย่างไงเพื่อที่จะ ทำให้สิ่งเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะมันกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาให้เขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาและให้เขาเห็นว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยมันจะมีผลกระทบในด้านลบกับเขาอย่างไร นะผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเวลาผมคุยกับคนงานเอาคนงานแล้วกันเนาะเอาคนงานแล้วกันนะผมจะบอกว่า ช่างรู้ไหมครับ ว่า ถ้าช่างไม่ทำ เรื่องเนี้ยเอาให้เห็นภาพเลยเนาะถ้าช่างไม่สวมใส่เข็มขัดนิรภัยแล้วช่างขึ้นไปบนที่สูงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น นะหนึ่งแหละ ช่างมีความเสี่ยงแน่นอน ตกลงมาเสียชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัสหรือทุพพลภาพพิการ แน่นอน2นะครับบางทีเขาอาจจะมีข้อโต้แย้งในใจนะว่าผมไม่ตกง่ายๆหรอก นะคนก็กลัวตายกันทั้งนั้นแหละผมก็ระมัดระวังตัวเองอันนี้เขาอาจจะโต้แย้งในใจนะทีนี้เราต้องรู้นะครับต้องอ่านคนให้ออกต้องดูให้ออกว่า เขาต้องมีข้อโต้แย้งในใจแน่นอนนี้เราก็ลุกต่อนะครับผมใช้คำว่ารุกต่อนะเราก็ลุกต่อว่า อย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าช่างไม่ตกลงมาหรือว่าช่างทำงานไปอย่างราบรื่นเรื่อยๆนะ แล้วเกิดว่ามีคนไปเห็น อย่างเงี้ย แล้วเขาถ่ายรูป แล้วเขาเบรกงาน หรือเขานำเรื่องนี้ ไปเป็นประเด็นซีเรียส จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ แน่นอนช่างถูกหยุดงาน ถูกหยุดงานแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวก็ต้องมาสอบสวน เดี๋ยวก็ต้องเสียเวลามานั่งสอบสวนกันนะเดี๋ยวก็ต้องถูก complain เดี๋ยวเขาต้องรายงานไปที่ต้นสังกัดช่าง เสียชื่อนะ เสียชื่อ นะครับ เดี๋ยวลูกพี่ช่างก็ต้องมา site manager ของช่างก็ต้องเข้ามาเคลียร์กับทางโรงงานกับทาง owner ว่าทำไมช่างถึงทำผิดระเบียบ อันนี้ช่างเสียผลประโยชน์นะ เห็นไหมครับ เราชี้ให้เขาเห็นว่าช่างกำลังเสียผลประโยชน์นะ ที่สำคัญคือเสียเครดิตของช่างด้วย ช่างเข้ามาทำงานด้านความปลอดภัยเนี่ยเรามีเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ช่างผ่านอบรมมาแล้ว ใช่ไหมช่างทำข้อสอบผ่านมาแล้ว ทำข้อสอบผ่านมาแล้ว ได้รับบัตรผู้รับเหมาถูกต้องแล้วแสดงว่าช่างมีความรู้ความเข้าใจแล้ว แต่ช่างยังทำผิดกฎระเบียบอยู่นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า ช่างกำลังฝ่าฝืนกฎระเบียบด้านความปลอดภัยนะมันหมายความว่าช่างไม่มีความสามารถที่จะทำงานที่นี่ได้นะแล้วก็อันนี้ถ้าเขา complain มาอย่างนี้ ถ้าเขาตำหนิมาอย่างนี้ช่างเสียนะ เสียนะหนึ่งเสียเครดิต เนาะเสียโอกาสในการทำงาน เสียเวลาทำงานด้วย อาจจะส่งมอบงานไม่ทันด้วย แล้วลูกพี่ช่างเนี่ยก็ต้องเข้ามาคุยกับ owner มาเคลียร์ประเด็นปัญหานี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบง่ายหรือเปล่า จะไปในทิศทางไหน อันนี้คือผลเสียที่เราชี้ให้เขาเห็นนะครับว่าเขาจะได้รับผลเสียอะไร ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามระเบียบด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถ้าเขาปฏิบัติตามระเบียบด้านความปลอดภัย เขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าท่านขึ้นไปบนที่สูงช่างใส่เข็มขัดนิรภัย ก่อนที่ช่างจะทำงานช่างคล้องเกี่ยวจุดที่มั่นคงแข็งแรงก่อนตามข้อกำหนด ด้านความปลอดภัยสำรวจตัวเองก่อนว่าเราปลอดภัยหรือยังนะครับคล้องเข็มขัดนิรภัยหรือยังก่อนที่เราจะทำงาน เวลามีคนมาตรวจสอบหน้างานมา observe มาเดินมาพาทัวร์มาอะไรเขาเห็นอ้อช่างคล้องเกี่ยวเรียบร้อยดี เขาจะสนใจช่างไหมครับ เขาก็ไม่สนใจช่างเขาก็เดินผ่านไปเลยเขาจะมาสนใจทำไมนะช่างปลอดภัยแล้วนี่ นะครับช่างปลอดภัยแล้วไม่มีความเสี่ยงอะไร owner เขาก็ไม่ได้หนักใจอะไรผู้รับเหมาปฏิบัติงานเป็นไปตามข้อกำหนดเขาก็เดินผ่านไปนะเขาก็เก็บไว้ในใจโอ้ผู้รับเหมาเจ้านี้ทำดีเว้ยดูแลลูกน้องดีเว้ยช่างมีความรู้มีความตระหนักดีเว้ยของเกี่ยวดูแลตัวเองก่อนที่จะเริ่มงาน ผลดีก็คือช่างทำงานได้เรื่อยๆไม่มีใครมาเบรกงานไม่มีใครมาจุกจิกไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งสอบสวนสืบสวน นะไม่ต้องเจ้านายไม่ต้องเข้ามาเคลียร์ประเด็นปัญหานะครับแล้วก็เป็นเครดิตของบริษัทของช่างด้วย นี่คือผลประโยชน์ที่เขา จะได้รับนะครับ เพราะว่าฉะนั้นไม่ว่าเวทีไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราคุยลักษณะแบบเนี้ยชี้ให้เขาเห็นคุณเห็นโทษ ว่าถ้าเขาไม่ทำตามจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาทำตามแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยทักษะการพูดที่มันโอเคอะนะครับ ที่มันไม่แบบว่าไปเชิงขู่บังคับอะไรเขาอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ผลในทันทีทันใดนะครับ แต่เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ คนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยเขาจะให้ความเคารพนับถือเรา อันนี้เป็นตัวอย่างแค่การคุยกับระดับ worker นะครับ ถ้าเราคุยกับวิศวกร คุยกับหัวหน้างาน คุยกับระดับที่สูงกว่าเราขึ้นไปนะเนี่ยเราก็จะมีวิธีการคุยอย่างที่ผมบอกว่าตามกาลและเทศะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการที่จะ ขอความร่วมมือด้านความปลอดภัยโดยวิธีการพูดให้เขาเห็นถึงคุณถึงโทษ นะครับ สวัสดีครับ